ลังนะคะ ในตอนที่สองนะคะ เราก็มารู้จัก ทั้งเจ็ดสมบัติของเราเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวแปรที่อยู่ในสมบัติมีอะไรบ้าง มี A นะ ตัวใช้ตัวแปรเดิมเลยนะคะ กับบทนิยามเมื่อกี้ A ของเรานะคะ แทนฐาน ส่วนเลขชี้กำลังนะคะ ก็มี m กับ n นะนะคะ แล้วก็คอนเซปต์เดิมเลยนะ a ของเรานะคะ แทนจำนวนใดๆได้หมดเลยนะคะ แต่ฐานของเรายกเว้นอยู่อันนึงก็คือห้ามเป็นศูนย์ ห้ามเป็นศูนย์นะ อ่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง สมบัติข้อที่หนึ่งนะคะ a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง อืม a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง a แทนจำนวนใดๆใช่ไหม ถ้าเลขอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่งเสมอ อย่างเช่น ให้นักเรียนนึกเลขในใจเลย เช่นเลขอะไร เอาจำนวนเต็มบวกก่อนแล้วกัน อ่ะ ชอบเลขเจ็ด เจ็ดยกกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง จำไว้เลยนะ อ่า รูทสาม รูทสามอีกแล้ว อ่ะ รูทห้า รูทห้ายกกำลังศูนย์ ทั้งหมดก็ได้ ทั้งหมดยกกำลังศูนย์ ก็เท่ากับหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่เศษส่วน เศษส่วน เศษส่วน สองส่วนสาม ทั้งหมดนะ ต้องทั้งหมดนะ ยกกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าเขียนแบบนี้ สองกำลังศูนย์ส่วนสาม แบบเนี้ย ตัวที่เท่ากับหนึ่งมันคือสองกำลังศูนย์นะคะ ส่วนสามต้องอยู่เหมือนเดิม โอเคไหม นี่คือสมบัติข้อหนึ่งนะคะ รู้จักคร่าวๆก่อน โอเคไหมคะ ต่อไปสมบัติข้อสอง สมบัติข้อสองมีอยู่ว่า a ยกกำลังลบ n นะคะ ถ้า ถ้ามันเป็นตัวข้างบนเนี่ย แล้วเลขชี้กำลังติดลบเนี่ย ครูบอกแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบ ทำให้มันเป็นจำนวนเต็มบวกให้ได้โดยการกดลงมาไว้ข้างล่างเลย จำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ กดลงมาไว้ข้างล่าง ถ้ามันอยู่ด้านบนแล้วติดลบ ก็ดึงมาไว้ข้างล่าง ก็จะเป็นบวก แต่ถ้าอยู่ด้านล่างแล้วติดลบ ก็ดึงไปไว้ข้างบน ก็จะเป็นบวกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น อ่า อืม หนึ่งส่วน เอาอยู่ข้างบนก่อน ดูข้างบนก่อน ดูข้างบนก่อน เลขอะไรเดียนักเรียน เจ็ด ยกกำลังลบสอง อ่า อยู่ข้างบนแล้วมันติดลบ ใช่ไหม กดลงมาไว้ข้างล่าง ก็จะเป็นเจ็ดกำลังสอง เห็นไหมเลขชี้กำลังจากลบเป็นบวกเลยนะคะ ด้านบนก็เหลือหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันคูณหนึ่งไว้ ถูกไหม อีกสักเลข อีกสักเลข ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็น ห้าเอ็กซ์ ยกกำลังลบสามล่ะ ครูถามว่าฐานที่มันยกกำลังลบสามมันคือฐานอะไรคะ ฐานอะไรเอ่ย ฐาน x นะคะ ไม่ใช่ ห้าเอ็กซ์ นะ แต่ถ้ามันอย่างเงี้ย วงเล็บทั้งหมดลบสามอย่างเงี้ย ถึงจะเอาลงมาทั้งหมด ถูกปะ ถึงจะเอาลงมาทั้งหมด ถูกไหม แต่ตัวเนี้ย ตัวที่ยกกำลังลบสามมันมีแค่ x ตัวเดียว ดังนั้นตัวที่ดึงลงมาข้างล่างก็คือฐาน x ตัวเดียว และจากเลขชี้กำลังเป็นลบก็จะกลายเป็นบวกทันที ข้างบนเหลืออะไร ข้างบนเหลืออะไรคะ ห้า โอเคไหม โอเคไหมคะ เช่นเดียวกับตัวนี้เลย เช่นเดียวกับตัวนี้เลย ถ้ามันอยู่ข้างล่างแล้วติดลบ ทำไมครูชอบเลขเจ็ดจัง อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ยกกำลังลบสี่ ก็ดึงไปไว้ข้างบนนะคะ พอดึงมาแล้วมันคูณหนึ่งก็ยังได้เจ็ดสิบเจ็ดไง แล้วก็กลายเป็นกำลังสี่แบบนี้ โอเคไหมนะคะ สมบัติข้อต่อไป เออ สมบัติข้อต่อไป ข้อต่อไปมันกล่าวไว้ว่า a กำลัง m คูณอยู่กับ a กำลัง n นะคะ ฐานเท่ากันคูณกัน ฐานเท่ากันคูณกัน ทำไมถึงบอกว่าเท่ากัน เห็นไหมมันใช้ตัวแปรเดียวกัน ใช้ตัวแปรเดียวกัน คูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะ ฐานเท่ากันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน อย่าสับสนนะคะ โอเคไหม ใช้ตัวแปรเดียวกัน คือต้องเลขเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ ถึงจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ขอเขียนตรงนี้นะ ห้ากำลังสองคูณอยู่กับห้ากำลังเจ็ด เห็นปะ ตรงคอนเซปต์ไหม ฐานเท่ากัน ห้าเหมือนกันเป๊ะ คูณกัน รวบเหลือฐานเดียวเลย แล้วจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เอาเลขอะไรบวกอะไรคะ สองบวกด้วยเจ็ด ได้ห้ากำลังเก้านั่นเอง โอเคไหม ถ้าคูณกันแล้วนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน คูณกันคือเพิ่มจำนวนถูกปะ นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน หารกันก็เช่นเดียวกัน ฐานเท่ากัน หารกันจับเลขชี้กำลังมา ลบ จับเลขชี้กำลังมา ลบ จำไว้เลยนะ ถ้าคูณ ถ้าฐานเท่ากันคูณกัน เอามาบวก แต่ถ้าฐานเท่ากันหารกัน เอามาลบ คูณเพิ่มจำนวนบวก หารลดลงลดลงลบ นะคะ นะคะ ห้ามสับสนนะ นักเรียนชอบสับสนกันเยอะมากๆนะคะ อ่ะ สมบัติข้อสี่ เอ่อ อะไรดี เลขอะไรดีนะ แปด แปดบ้าง แปดกำลังห้าส่วนด้วยแปดกำลังสาม เห็นปะฐานเท่ากัน ฐานคืออะไรคะ แปดรวบเหลือฐานเดียว แล้วจับเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ แปดยกกำลังห้าลบสามเหลือแปดยกกำลังอะไรคะ กำลังสองนั่นเอง โอเคไหม ตามนี้ นะ อันนี้คือใช้สมบัติให้เป็นเนาะ ต่อไป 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 สมบัติข้อห้านะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ทุกข้อครูจะยกตัวอย่างที่มันเชิงลึกกว่านี้ อันเนี้ยครูอยากจะทำความเข้าใจกับนักเรียนก่อนว่าแต่ละข้อมันใช้ยังไง โอเคไหม แล้วจำสมบัติคร่าวๆ ไม่งั้นเราจะแก้โจทย์ปัญหาที่มันต้อง บางข้อมันต้องใช้สมบัติเยอะมากกว่าหนึ่งข้ออะ นึกออกไหม เราต้องรู้จักให้ครบทุกข้อก่อน ใจเย็นๆนะจ๊ะ อาจจะจดสเปะสปะไปหน่อย อ่ะ สมบัติข้อห้านะคะ A กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n A กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ เลขชี้กำลังซ้อน ครูจะเรียกว่าเลขชี้กำลังซ้อนแบบนี้นะ จับเลขชี้กำลังมาคูณกันเลย โอเคไหม ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เก้ากำลังสามทั้งหมดกำลังสองนะคะ เก้ากำลังสามทั้งหมดกำลังสอง ตามสมบัติเลยไหม เนี่ย ฐานอยู่ตัวนี้ เลขชี้กำลังที่อยู่ในวงเล็บ อ่า ตรงนี้เป็น m ตรงนี้เป็นสามใช่ไหม ข้างนอก เห็นไหม มันซ้อนกันอยู่ จับเลขชี้กำลังมาคูณ จับเลขชี้กำลังมาคูณ เอาสามคูณสองเป็นหก และนักเรียนชอบสับสนกับข้อนี้ กับข้อนี้ ตัวนี้ฐานมันต้องมีสองฐานขึ้นไปนะคะ เราก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ฐานเท่ากันคูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่ข้อนี้มันมีฐานเดียว แต่สิ่งที่มันมีมากกว่าหนึ่งคืออะไร เลขชี้กำลัง โอเคไหม เลขชี้กำลังมันซ้อนกันอยู่ ก็จับรวมกันซะโดยการคูณกันนะคะ สมบัติข้อนี้ เดินทางมาถึงสมบัติที่ห้า ต่อไปที่หกแล้วนะ ที่หกแล้วนะคะ ต่อไปสมบัติที่หก กล่าวไว้ว่า A คูณ B ในวงเล็บของเราอาจจะมีอะไรคูณกันตัวเลขคูณตัวแปรตัวเลขคูณตัวเลขอะไรก็แล้วแต่คูณกันอยู่ ทั้งหมดยกกำลัง n สามารถกระจายเลขชี้กำลังไปตัวหน้าและตัวหลังได้ เพราะมันใช้เลขชี้กำลังร่วมกัน มันใช้คำว่าทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ กลับกันนะคะ ถ้าเลขชี้กำลังเหมือนกันก็เอามารวมกันได้ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n ได้ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น ตรงไหนดี ตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้นะ เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสอง กระจายเป็น เจ็ดกำลังสอง คูณกับ x กำลังสอง หรือได้กับเท่าไหร่ ถ้าคิดเลข เจ็ดกำลังสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า x กำลังสอง แบบนี้ โอเคไหม เนาะ หรือถ้าเราเห็น สี่สิบเก้า x กำลังสอง เราก็สามารถทำ สี่สิบเก้า เป็น เจ็ด กำลังสอง แล้วดึงเลขชี้กำลังออกมาได้ เช่นเดียวกันนะ คูณกระจายเข้าไปได้ หารก็กระจายเข้าไปได้ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n อ่า ใช้เลขชี้กำลังร่วมกันนะคะ สามารถกระจายเป็น a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n ได้ นะ ยกตัวอย่างสุดท้ายแล้ว เจ็ดส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังหก จะได้ เจ็ดกำลังหก ส่วนด้วย ห้ากำลังหก ได้ นะคะ ได้ โอเคไหม สมบัติทั้งเจ็ดข้อนี้ นะ อ่ะ เราเริ่มใช้สมบัติได้เลย ครูจะไม่ได้เรียงสมบัตินะลูก นะคะ ครูเริ่มที่สมบัติที่สามเลยนะคะ สมบัติที่สาม ทบทวนหน่อย ฐานเท่ากัน คูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน อีกข้อหนึ่งเนี่ย ครูจะบอกก่อนว่ามันทำไมต้องเอามาบวกกัน อืม โดยเอานิยาม นิยามมาช่วยอธิบายนะคะ ตัวแรกตามนิยาม ห้ากำลังสาม ห้ากำลังสามคือ ห้าคูณกันกี่ตัวคะ ตามนิยาม ห้าคูณกัน สามตัว ถูกไหม a กำลัง n คือ a คูณกัน n ตัว ห้ากำลังสามก็คือ ห้าคูณกัน สามตัวนะคะ คูณด้วย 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 ห้ากำลังสี่ ก็คือ ห้าคูณกันกี่ตัวคะ สี่ตัว แบบนี้ แล้วนักเรียนเอามารวมกันสิ ทั้งหมดเนี่ย ตามนิยามแล้วทั้งหมดเนี่ย ห้าคูณกันนับแล้วมีเจ็ดตัวเนี่ย ตามนิยามคือ ห้ากำลังอะไรคะ ห้ากำลังเจ็ด เห็นไหม กลับกันถ้าเราใช้สมบัติ เรามองปุ๊บเลย ฐานเท่ากัน คูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน ได้ ห้ากำลังเจ็ด สามารถตอบได้เลย ใช่ไหมคะ ถ้าใช้สมบัติสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย แต่ถ้าใช้นิยามเนี่ย อีกข้อเนี้ย มันเลขชี้กำลังน้อยนะ แต่ถ้าเมื่อใดเลขชี้กำลังมันยกกำลังสามร้อย ยกกำลังสี่ร้อย หนูกระจายไหวไหม ไม่ไหว หนูต้องใช้สมบัติมาช่วยนะคะ เห็นฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย เนาะ ข้อต่อไป ข้อต่อไป ข้อต่อไปครูจะเริ่มใช้นิยามแล้วนะ ครูไม่ใช้ เอ้ย ครูจะเริ่มใช้สมบัติแล้วนะ ครูไม่ใช้นิยามแล้วนะคะ ข้อต่อไปกล่าวไว้ว่า ลบสองกำลังห้าคูณกับลบสองกำลังแปด อ่า ลบสองทั้งหมดยกกำลังห้าคูณกับลบสองยกทั้งหมดยกกำลังแปด ครูจะใช้สมบัติ ฐานเท่ากันไหม ฐานเท่ากันไหมคะ เท่ากัน ถูกปะ ฐานเท่ากันเนี่ยมันคูณกันมากกว่าสองตัวได้นะ สองตัวสามตัวก็รวบเหลือฐานเดียวได้นะ นะคะ ถามว่าฐานเท่ากันเนี่ยมันคือฐานเท่ากับเท่าไหร่ ลบสอง ถูกไหม ฐานเท่ากันคูณกัน ใส่วงเล็บให้มันด้วยนะ เพราะฐานของมันคือลบสองนะคะ ดังนั้นต้องเอามาให้หมด แต่ถ้านักเขียนนักเรียนเขียนแบบนี้ ผิดนะคะ ผิดนะ ต้องระวังเรื่องวงเล็บนะคะ ฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมา บวกกัน เลขชี้กำลังตัวแรกคือห้า เลขชี้กำลังตัวหลังคือแปด บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ สิบสาม เออ สิบสาม ครูถามนอกเรื่องนิดนึง มันคือคำตอบแล้วแหละ ข้อนี้มันคือคำตอบละ ถามว่า สิบสาม เนี่ย ยกกำลังสิบสาม เอ้ย ลบสองเนี่ย ยกกำลังสิบสามเนี่ย คำตอบมันจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบ เป็นจำนวนเต็มลบนะ เพราะเลขชี้กำลังเป็นไงคะ เป็นเลขคี่นะคะ ลบคูณกันคี่ตัวจะได้ติดลบนะคะ แต่ถ้าเป็นคูณกันคู่ตัว ยกกำลังสิบสอง อันนี้จะเป็นจำนวนเต็มบวก เนาะ อันนี้ควรรู้นะคะ ต่อไปข้อสาม เอาละ เริ่ม เริ่มเป็นไง ครูใช้ไม่ได้อะครู ฐานมันไม่เห็นเท่ากันเลย ถ้ามันไม่เท่ากันเราทำให้เท่ากันได้ไหม เราลองดูนะ เก้าทำเป็นฐานสามได้ปะ เออ แต่ถ้าเราไม่ใช้สมบัติเลขยกกำลังเราทำไง เก้าคูณกันสามตัว เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดคูณเก้าเท่าไหร่วะน่ะ เยอะเลยใช่ป่ะ คูณกับ โอ้ สามคูณกันหกตัว แล้วก็จับมาคูณกันอีก ตาย แล้วค่อยมาย้อนทำเป็นเลขยกกำลัง ตายเลยค่ะ ตายเลยนะคะ ดังนั้นถ้ามันไม่เท่ากัน แล้วมันมีแววที่จะทำให้เท่ากันได้ ก็ทำซะ โอเคไหม นะคะ อย่างเช่น ฐานเก้าเนี่ย ครูให้หนูคิดก่อนว่าเราจะทำฐานใหญ่ให้เป็นฐานเล็ก คือเอาเก้าทำเป็นสาม หรือสามทำเป็นเก้า ยังไงดี ยังไงดีคะ ครูแนะนำนะ ทำฐานใหญ่ให้เป็นฐานเล็กซะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าหนูทำฐานสามให้เป็นเก้าใช่ไหม หนูทำฐานสามให้เป็นเก้า หนูก็ต้องคิดอีกว่าเก้ามันเกิดจากสามคูณสาม ดังนั้นเลข เลขชี้กำลังต้องเป็นคู่ แล้วมันจะมีเก้ากี่ตัว โอ้โห ยุ่งยากนะคะ ยุ่งยาก ทำฐานใหญ่ให้เป็นฐานเล็กซะ เก้ามันเกิดจากสามคูณกันกี่ตัวคะ สามคูณสามได้เก้าใช่ไหม ดังนั้นสามกำลังสองเท่ากับเก้าถูกป่ะ นี่นะ สามกำลังสองเท่ากับเก้า ครูจะไม่เขียนเก้าแล้วนะ ครูจะเขียนสามกำลังสองแทนเก้า โอเคไหม เลขชี้กำลังสามล่ะ หายไปไหนครู ก็ทั้งหมดยกกำลังสามไง ตามทันไหม เก้า เปลี่ยนเป็น สามกำลังสอง ซึ่งเอามาแทนที่ เก้า นะคะ แทนที่ เก้า เห็นไหมมันเป็นฐานสามแล้วนะคะ แต่เลขชี้กำลังเดิมที่มันมาตามโจทย์เนี่ย ก็ต้องทั้งหมดยกกำลังสามด้วย เนาะ ตัวต่อมา ข้างหลังต้องทำอะไรไหม สามกำลังหก ไม่ต้องทำแล้ว เพราะว่ามันเป็นฐานสามแล้ว ถูกต้องไหม และฐานเท่ากันแล้วล่ะ คูณกันแล้วล่ะ แต่ยังจับเลขชี้กำลังมาบวกกันไม่ได้ เพราะอะไร ตัวแรกเลขชี้กำลังยังแบบซ้อนกันอยู่เลย ซึ่งอีเลขชี้กำลังซ้อนกันอย่างนี้ ใช้สมบัติข้อไหนคะ ใช้สมบัติข้อไหนคะ ใช้สมบัติข้อ A กำลัง M ทั้งหมดยกกำลัง N จับ A กับ M มา คูณกัน คูณกันนะ อย่าสับสนนะ คูณกันได้แล้วแล้วเท่าไหร่เนี่ย สองคูณสามได้ หก อ่า คูณกับอีตัวเดิมข้างหลัง หก เหมือนกัน ฐานเท่ากันแล้ว เห็นไหม ฐานเท่ากันแล้ว คูณกัน จับเลขชี้กำลังมาบวกกัน จับอะไรบวกอะไรคะ หกบวกหก เนาะ รวบเหลือฐานเดียว แล้วก็เอา หกบวกหก เป็น สิบสอง นั่นเอง จบ ง่ายไหม ง่ายไหมคะ เห็นไหม ต่อให้ฐานไม่เท่ากัน แต่เราอยากทำให้มันเท่ากัน ก็ทำได้ ถ้ามันสามารถทำได้ นึกออกไหมคะ เออ ง่าย สามบรรทัดเองนะคะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ โอ้ย นอกจากฐานจะไม่เท่ากันแล้ว อีกอันนึงเป็นจำนวนเต็มลบ ใช่ไหม อีกอันนึงเป็นจำนวนเต็มบวก เอาละ ทำไงวะเนี่ย เราจะทำฐาน ฐานสี่ ลบสี่สิบเก้า ให้เป็นฐานเจ็ด หรือทำฐานเจ็ดให้เป็นลบสี่สิบเก้า ทำฐานเป็นที่เป็นบวกทำให้เป็นลบไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ ดังนั้นทำฐานลบสี่สิบเก้าให้เป็นฐานเจ็ด แต่ฐานเจ็ดมันเป็นจำนวนเต็มบวก แต่อีลบสี่สิบเก้ามันเป็นจำนวนเต็มลบ ดังนั้นจัดการให้ลบสี่สิบเก้าเป็นสี่สิบเก้าให้ได้ อ่า จัดการให้ลบสี่สิบเก้าเป็นสี่สิบเก้าให้ได้ ซึ่งสี่สิบเก้ามันคูณอะไรได้ลบสี่สิบเก้าคะ สี่สิบเก้ามันคูณอะไรได้ลบสี่สิบเก้าคะ คูณกับลบหนึ่งถูกไหม เห็นไหม ดึงลบออกไป เราก็จะได้สี่สิบเก้าที่เป็นบวกแหละ แค่นั้นเอง อ่า แล้วก็บรรทัดต่อมา ลบหนึ่ง สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ทำเป็นฐานเจ็ด คือเจ็ดยกกำลังอะไรเอ่ย สี่สิบเก้า คือเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดคูณกันสองตัวคือเจ็ดกำลังสองนะคะ เจ็ดกำลังสอง ดังนั้น ตรงนี้นะนักเรียน ลบสี่สิบเก้านะ ครูไม่เขียนแล้วนะ ครูจะเปลี่ยนเป็นนี้นะ ลบหนึ่งคูณกับเจ็ดกำลังสองนะคะ อย่างงนะ ลบหนึ่งคูณกับเจ็ดกำลังสอง การเขียนติดกันก็คือการคูณกันได้นะคะ ไม่ต้องเป็นต้องมีเป็นเครื่องหมายคูณอย่างเดียวนะคะ อ่ะ ตัวหลังคูณกับ อืม อ่ะ ใช้เครื่องหมายคูณก็ได้ ยอม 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 อ่ะ ลบหนึ่งคูณกับเจ็ดกำลังสอง อ่า แล้วก็ตัวหลัง ตัวหลัง ตัวหลังตัวนี้คูณกับเจ็ดกำลังสิบ อ่ะ เราก็มีคูณกันทั้งหมดสามพจน์ คูณกันทั้งหมดสามพจน์ ครูถามว่า พจน์ที่ฐานเท่ากันคืออะไร คือตรงนี้ถูกปะ ฐานเป็นอะไรที่เท่ากันคะ เจ็ด ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะรวมฐานได้ก็คือแค่สองตัวนี้ โอเคไหม ฐานเจ็ดนะคะ เจ็ดกำลังสองคูณกับเจ็ดกำลังสิบ ฐานเท่ากันคูณกันจับเลขชี้กำลังมา บวกกัน เอาสองมาบวกสิบนะ ฐานก็รวบเหลือฐานเดียว แล้วก็คูณกับลบหนึ่ง ถูกไหมคะ อ่ะ คูณกันแล้วได้ เจ็ดยกกำลังสิบสอง คูณกับลบหนึ่ง แล้วก็กลับเอาลบหนึ่งไปคูณไว้เหมือนเดิมก็จะเป็นลบเจ็ดกำลังสิบสอง ครูถามว่าจะตอบ อาจจะตอบเป็นคำตอบของมันอะ ถ้าเรานำลบ ลบเจ็ดกำลังสิบสองไปหาผลลัพธ์เป็นตัวเลขจำนวน จำนวนเต็มอะ เป็นเต็มลบหรือเต็มบวกคะ เต็มลบหรือเต็มบวก เต็มลบนะ เพราะอีตัวที่ยกกำลังสิบสองมันคือเจ็ดนะลูก ตัวที่ยกกำลังสิบสองมันคือเจ็ด ดังนั้นเจ็ดยกกำลังสิบสองเป็นจำนวนเต็มบวกก็จริง แต่กลับมาคูณกับลบก็ได้จำนวนเต็มลบ โอเคไหม แต่ถ้ามันเขียน ถ้าข้อไหนมันเขียนทั้งหมดอย่างเงี้ย ทั้งหมดยกกำลังสิบสองเนี่ย ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสิบสองเนี่ย มันต้องได้จำนวนเต็มบวกอยู่แล้ว อันนี้ อันนี้ทบทวนทุกข้อนะคะ อยากให้นักเรียนจำนะ อยากให้นักเรียนจำ โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไป โห เรายังเหลืออีกหลายข้อเลยนะคะ เดี๋ยวครูแบ่งเป็นอีกตอนหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเราก็มาเรียนรู้ อ่า โจทย์ปัญหาที่ใช้สมบัติทั้งเจ็ดข้อนี้ในการแก้ไขปัญหานะ โอเค